สวัสดีตอนเช้า พี่น้องสุผู้สุคน ตื่นเช้ามาอยู่สวีเดนหิมะก็ตกอีกแล้วค่ะ มาถ่ายวิดีโอบรรยากาศหิมะตก ให้ FC ทุกคนทั่วโลกเบิ่งค่ะกำลังเริ่มอีกแล้ว หนาวเย็นเจี๊ยบค่ะข้างนอกนะคะ หวังว่าทุกคนจะมักด้วยค่ะเด้อ เบิ่งดาวสีแดงกับไฟอยู่หน้าต่างค่ะทุกคน ตอนเช้ายายเจิม ตื่นขึ้นมาก็มีหิมะนะคะ หิมะตก เอาดาวสีแดงไปให้ FC ทุกคนค่ะ สีแดงแดงฤทธิ์ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวยงามนะคะทุกคนกับไฟคริสต์มาส เอาหิมะพุ่นตกให้เศร้าตกแล้วก็ตกเรื่อยๆล่ะค่ะทุกคนพุ่นมันหนาวแห้งค่ะ ยายเจิมบ่ออกไปดอกมื้อนี้ถ่ายอยู่ในบ้านนี่ล่ะตื่นขึ้นมาหน้าตาก็ยังบ่ล้างเลยค่ะเห็นหิมะตกฟ้าวถ่ายไว้ก่อนเลยค่ะ ถ่ายมาฝาก FC ทุกคนนี่ล่ะค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ สวยงามมากค่ะ ดาวก็สวยยายเจิมก็พูดจ้อยๆตอนเช้า เดี๋ยวตกเยอะๆยายเจิมก็จะถ่ายให้ดูตลอดนะคะ ชีวิตยายเจิมก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ อยู่ในป่าธรรมชาติชนบท มีอะไรก็ถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวค่อยไปชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ ถึงเช้าวันใหม่สดใสเหมือนเดิม มองไปข้างนอกก็มีหิมะ กับแสงไฟกับดอกไม้โอ้ยบรรยากาศสุดยอดค่ะทุกคน แต่ก็หนาวเหน็บอีหลีค่ะ ไปเบิ่งห้องครัว แล้วเจิมก็ยังมาได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาเห็นหิมะ หิมะตกก็ฟ้าวมาถ่ายวิดีโอไว้ให้ทุกคนเบิ่งก่อนน่ะนะ ซันตาเจ้าก็ยืน เอาของขนมเอาของขวัญมาไว้ให้ยายเจิมอยู่นี่ แล้วซันตาคลอสตัวใหญ่ ค่ะ ยายเจิมก็มาถ่ายวิดีโอยามเช้าให้ทุกคนดูนะคะ มองไปข้างนอกอะ พุ้น ขาวโพลนเลยค่ะ ขาวโพลนเลย กับแสงเทียน สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 คริสต์มาส เทียมเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เล่ม 4 เอา ตามประเพณีเพิ่นล่ะค่ะ มันก็ดาว บรรยากาศตอนเช้า ให้ทุกคนดูนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดียามเช้า ยายเจิมชนบทสวีเดน พามากินอาหารเช้ามื้อนี้ เฮ้ย ทุกคนเห็นอาหารเช้ายายเจิมบ่ มื้อนี้จุดเทียนนะคะ บ่เปิดไฟ จุดเทียนอันนี้ล่ะ ตื่นเช้ามาก็หิมะตก ก็ถ่ายไอ้วิดีโอไว้ FC เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ มาค่ะ มากินนั่นอาหารเช้านำยายเจิม มีนม มีกล้วย มีส้ม แล้วก็มีขนมอันเนี้ยค่ะ ขนมอันนั้น พระเอกเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ เอา ก็สิกินได้ ยายเจิมก็จัดอยู่นี่ล่ะค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน ขนมเลข 8 หิมะแล้วก็ตกแล้วก็หยุดค่ะ ลูกเขยอยู่ข้างใน กินส้มก่อน ปอกส้มก่อนค่ะ ใส่ในนี่ไปเลย ใส่จานอันเดียวกันนี่ล่ะ เพิ่นก็สิจุดเนาะ จั่งซี้ สัปดาห์ที่ 1 สัปดาห์ที่ 2 อะเนี่ย แล้วก็มีอันนี้นำเด้อค่ะทุกคนนะ เป็นดอกต้นคริสต์มาสนะคะ ยายเจิมเก็บมาใส่ เก็บมาใส่ประดับใส่ในนี่ แล้วก็มีหยังหลายอย่างอยู่ จะประดับไว้เนี่ยค่ะ นี่นำ เรียนรู้ไปละค่ะ มาอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ด มื้อนี้ยายเจิมใส่กล้องหน้าเด้อค่ะ ทุกมื้อยายเจิมถ่ายอะ ยายเจิมใส่กล้องหลังค่ะ เพราะว่ากล้องไอโฟนเนี่ย ถ้าถ่ายนั่น อันนี้กินข้าวข้างขวาก็กลับมาเป็นข้างซ้าย ถ้ากล้องหน้านะคะ กล้วย กินไปเว้าไปตามสไตล์ยายเจิมคือเก่าเด้อค่ะเด้อ นั่งกินอาหารเช้า ชมหิมะตก จะแม่นฟินเนาะค่ะทุกคน กับแสงเทียนกับแสงไฟ <laughs> เจอ เดี๋ยวมันจะบัง มานั่งเว้าทักทาย FC ทุกคนยามเช้า ยามเช้าสวีเดนค่ะ อันนี้เจิมก็ปวดขาแฮงค่ะทุกคน บ่ค่อยมีแฮงเว้าปานใดดอกเนี่ย มื้อนี้อาการเป็นอีกแล้ว เป็นแต่มื้อวานนี้ล่ะค่ะ แต่หากว่าก็อยากถ่ายคลิปไว้ทุกคนเบิ่งน่ะนะ แต่ยายเจิมก็จะเอาคลิปตอนนั้นไปถ่ายอันน้ำรถที่เขาเฮ็ดสะพานน่ะ เอาลงให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ แล้วก็จะเอาลงหลายๆคลิปนั่นล่ะ สลับกันไป ยายเจิม ถ้ายายเจิมไว้บ่มีแฮงไว้ลงคลิปก็เบิ่งคลิปอันสะพานเด้อค่ะ หรือว่ายายเจิมมีแฮงก็จะเอาสลับลงกันไปนั่นล่ะ บ่มีแฮงก็จะได้มานั่งเว้าจัก 2-3 นาที 5 นาทีให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายายเจิมอาการเป็นจั่งใดคือเก่าล่ะค่ะ เอาแค่นี้ล่ะค่ะ มากินข้าวยามเช้าเว้ากับทุกคน เบิ่งบรรยากาศหิมะตก ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจ ไม่ว่า FC ใหม่หรือ FC เก่าที่เข้ามา ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชอบยายเจิมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ยายเจิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย